ขอบคุณครับ เอาลากลมน้ำแก้สิบบาท
สองร้อยเจ็ดสิบบาท
เราต้องทำแบบนี้
ตัวอย่างนะนักเรียนจะเห็นว่าทางด้านซ้ายและด้านขวาของเครื่องหมายเท่ากับจะมีค่าเท่ากันครูขอทบทวนเรื่องการเท่ากันทั้งสองข้างของเครื่องหมายเท่ากับแค่นี้นะคะ นักเรียนคงเข้าใจ ส่วนนักเรียนที่ไม่เข้าใจสามารถไลน์มาถามครูได้นะคะ
สวัสดีค่ะ
ขอโทษนะทุกๆคนครูขอฝากงานวิชาศิลปะสัปดาห์นี้หน่อยนะคะ ให้นักเรียนประดิษฐ์ของเหลือใช้จากที่บ้านมาเป็นของตกแต่งบ้านนะคะทำได้กันไหมคะ
ทำได้ค่ะ
อ้อครูขอประชาสัมพันธ์เรื่องการทำประกันอุบัติเหตุหมู่ของนักเรียนด้วยนะคะ ถ้านักเรียนและผู้ปกครองสนใจเนี่ยมีค่าใช้จ่าย สองร้อยเจ็ดสิบ บาทนะลูก ฝากบอกผู้ปกครองด้วย ครูว่าดีนะ ไม่แพงแล้วมันก็คุ้มค่าด้วยนะคะ
จะทำทำไมต้องสองร้อยเจ็ดสิบ ตอนนี้ก็ล็อกดาวน์เอาไปไหนมาไหนก็ไม่ได้จะเกิดยังไงอุบัติเหตุ อย่าทำเลยเสียตังค์เปล่าเลยเปลืองตังค์
ขอแทรกหน่อยนะคะ เมื่อวานที่ครูถามเรื่องการทำประกันอุบัติเหตุหมู่ของนักเรียนนะคะ
เอาสุดาพอพด
ค่ะ
ใครที่สนใจเนี่ยติดต่อเข้ามานะคะ
ลูกไปไหนลูก
กำลังรวบรวมรายชื่อส่งให้กับทางโรงเรียนอยู่นะคะ
พ่อ เจ็บพ่อ เจ็บพ่อ พ่อ
แค่ สองร้อยเจ็ดสิบ บาทเท่านั้นเองนะคะ ครูคิดว่าคุ้มนะคะ เชื่อครูครูเรียนมา ทำเถอะ
เลือกทำให้เงินของคุณมีคุณค่าและเกิดประโยชน์ต่อคนที่คุณรักให้ประกันช่วยดูแลคุณ